เห็ดตอสนแม่ ขึ้น กำลังขึ้นพี่น้อง พวกแม่ล่ะ น่ะ เห็ดตอสน โอ้ย เบิ่งใกล้ๆ แล้วเจ้าก็ว่า ลางคนก็ว่ากินได้เนาะ ข่อยบ่กล้า แล้ว มื้อนี้พามาเก็บเห็ด เห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งเขาดิ แม่นบ่ เห็ดเผิ่งอีหยังนี่ พี่น้อง เพิ่งมาเพิ่งพ้อดอกแรก โอ้ย กินได้บ่นี่ ได้เนาะ เห็ดอันนี้เนาะนี่ เห็นนะ ดอกแรกเด้อนี่ เห็ดเผิ่งหยังเกาะ เขาเอิ้นเห็ดเผิ่งอิหยังเกาะ เกาลัดบ่ นั่น นี่ก็หลายซุมเจ้า เห็ดดิน กำลังออกเห็ดกอเนาะ บ่แม่นเห็ดดิน เห็ดกอ ปีนี้เด้อพี่น้อง เบิ่งถุงมือกะ ถุงมือมันน้อย โอ้ย จะได้พอแกงบ่พี่น้องเอ้ย เอากะหลายหลายเด้อพุ้นน่ะ มันเฒ่าหมด เฮ้ย พุ้นน่ะ ดอกหนึ่ง ก็ว่าจะหาเอาแต่ดอกงามๆเด้อพี่น้อง จะหาเอาแต่ดอกงามๆ ไปนึ่งเนาะ ไปนึ่งจิ้มแจ่วส้มๆ แม่ล่ะ คุณสามีข่อยย่างออกก่อนพุ้นซุมเจ้า <laughs> นั่นนี่พ้อจักดอกอยู่ <laughs> ปีนี้เพิ่งมานี่ล่ะพี่น้อง ทางอื่นนะเจ้าออกแล้ว ก็ว่าทางนี่ถ้านี่ออกคือจังใดล่ะ ก็ว่าพวกเห็ดดินเห็ดกอน่ะมันออกแล้ว เพิ่นน่ะบ่อยากให้เก็บหลาย เพิ่นอยากให้กินแต่เห็ดเผิ่งหวาน เห็ดเผิ่งหวานท่านได้ได้จักดอกอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ กางเกงขายาวก็บ่ใส่พุ้น <laughs> โอ้ย แม่งอีหยัง เพิ่นบ่อยากพามาดอก เห็นทางอื่นนะเจ้าออกแล้วเนาะ ก็เลยอยากมาเลาะเบิ่งว่ามันออกยัง ได้เข้าป่าแล้ว โอ้ย ดีใจ เห็ดก็ว่าอีกป่าหนึ่งมันก็เฒ่าละเด้ เห็ดเผิ่งอันนั้นแหม บ่แม่นเห็ดเผิ่งหวานนี่ นี่เห็นบ่ นี่ก็เห็ด เนาะพี่น้อง นี่นะ มื้อนี้จะได้บ่ ได้พอแกงบ่ สี่ห้าดอกก็เอาดอก ทางอื่นนะเจ้าโอ้ยออกหลายว่าสัน ทางนี่ท่านนี่ออกอยู่ มันบ่แม่นออกแล้วพูดนี่ก็ นะเจ้ามาเก็บเอาก้อนน่ะพูดนี่มันบ่ได้เคลียร์ใบตองเนาะคันมันออกมันก็ตั้งกระโจดเจียดๆโลด แดดก็ส่องตาพร้อมบัด เบิ่ง ป่าสนเด้อจ้ะเด้อ เขาป่าสน ป่าใบไม้ก็เขาแล้วบ่ได้จักดอก มีแต่เห็ดนั่นดินเห็ดกอ คือว่าดินก็ซุ่มๆเด้พี่น้อง พูดอ่ะ เบิ่งเห็ดนี่หลายหลาย คันเอากับปินกระต้าพุ่นละ หลายคัก พูดอ่ะ มีแต่เห็ดดิน เห็ดเหลืองไหม บางคนนะเจ้าก็ว่ากินแซ่บ เอาละ ข้อยก็จะหาเบิ่งเห็ดเผิ่งหวาน พุ่นน่ะพี่น้องเห็ดดินไหม